สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ <laughs> พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ วันนี้ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้เราจะมาทำผัดเผ็ดนะคะ ผัดเผ็ดหน่อไม้นะคะ กับกุ้งค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ในกระทะของเรานี่ก็จะเป็นน้ำมันนะคะ น้ำมันประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ ตอนนี้น้ำมันของเราก็ร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมกับพริกนะคะ กระเทียม กับพริกนะคะ เดี๋ยวตาส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ นี่ค่ะ หอมนะคะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ <laughs> กุ้งค่ะ กุ้งสดค่ะ แช่น้ำปลานิดนะคะ กุ้งสด7ตัวนะคะ เอาให้กุ้งเขา สุกสนิทนะคะ ปรุงรสเลยค่ะ น้ำปลานะคะ ประมาณ1ช้อนนะคะ ซอสนะคะ ซอสก็1ช้อนค่ะ โดยประมาณนะคะ จากนั้นก็ใส่หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้150 กรัมนะคะ หน่อไม้สวยนะคะ หน่อไม้อ่อนดีค่ะ ใส่ลงไปค่ะ คลุกเคล้านะคะ เดี๋ยวรอให้กุ้งน่วมสักนิดนะคะ การจะทำกับข้าวให้อร่อยนะคะ จะต้องวัสดุจะต้องใหม่สดนะคะ แล้วก็การผัดก็ต้องมีเทคนิคบ้างนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ วันนี้เทคนิคของเรานะคะ การเตรียมอุปกรณ์นะคะ หน่อไม้สดนะคะ แล้วก็ กุ้งก็สดค่ะ เอาไปแช่น้ำปลาสักนิดนะคะ ให้กุ้งเขาน่วมเค็มๆหน่อยนะคะ เวลาผัดก็จะอร่อยมากค่ะ กลับนะคะ ให้หน่อไม้กับ กุ้งนะคะคลุกเคล้ากันค่ะ เต็มกระทะเลยนะคะ กุ้งสวยนะคะ วันนี้ หอมค่ะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ <laughs> หอมไปกับเราด้วยนะคะ เค็มไหมคะ แอบชิมหน่อยค่ะ อร่อยค่ะ แอบชิมหน่อย ตอนนี้เราก็จะใส่ อันนี้ใบกะเพรานะคะกะเพรากะเพรานะคะ ปนกันนะคะ เดี๋ยวผัดให้น่วมอีกสักนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ ดับไฟนะคะ <laughs> แล้วก็เอาใบนี่แหละใส่ลงไปนะคะ ต้องดับไฟก่อนนะคะ ประมาณ3ต้นนะคะ ดับไฟแล้วก็เอา อันนี้คลุกเคล้าค่ะ ให้ผักเขาน่วมนะคะ ถึงจะอร่อย เพราะในกระทะของเราร้อนอยู่แล้วนะคะ เป็นเทคนิคการผัดนะคะ ไปลองทำดูนะคะ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังบ้าง ลองทำดูนะคะ ถ้ายังไม่ค่อยน่วมเราก็อาจจะเปิดไฟอีกสักนิดก็ได้ ให้ผักเขาน่วมนะคะ จะได้ดูหอมๆกะเพรามีประโยชน์ไหมคะมีค่ะ นะคะมีประโยชน์กับ เขาเรียกว่า มีประโยชน์มาก ต่อร่างกายนะคะไปค้นหากันดูนะคะแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ เห็นไหมการผัดเผ็ดหน่อไม้นะคะกับกุ้งนะคะก็สำเร็จลงแล้วนะคะ นะคะน่วมแล้วค่ะ ดับไฟค่ะ จัดเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟได้เลยนะคะอร่อยมากวันนี้ ดูค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆเบ้อๆนะคะ <laughs> กุ้งของเรา สดใหม่นะคะดูค่ะ โชว์ให้ดูค่ะ ยกทั้งกระทะให้ดูเลยค่ะเห็นไหมคะกุ้งสดใหม่ค่ะ จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะไปกินด้วยกันนะคะ กินด้วยกันค่ะอร่อยอร่อย สวยงามค่ะ ไปกินด้วยกันค่ะ สวัสดีนะคะอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ไลค์แชร์นะคะไลค์แชร์